เห็ด ว้าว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 เห็ด
เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับการหมักขี้เลื่อยด้วย EM ก่อนที่เราจะผสมขี้เลื่อยทำสูตรอาหารก้อนเชื้อเห็ดนะครับ ในช่วงฤดูหนาวนะครับ หรือ ฤดูร้อนเราจะทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูนะครับ
ว้าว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 เห็ด ว้าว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 เห็ด ว้าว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 เห็ดไม่ใช่เป็ดมันเดินไม่ได้ หมวกเห็ดใบใหญ่กางออกไปเมื่อมันโต เห็ดมีมากมายหน้าตาก็คล้ายกัน เห็ดมีมากมายหน้าตาก็คล้ายกัน ขยายเผ่าพันธุ์ต่อ
ครับเราจะหมักขี้เลื่อยนะครับ ก่อนที่เราจะทำก้อนเชื้อเห็ดนะครับ เราจะใช้สูตรผสม แต่ว่าก่อนที่เราใช้สูตรผสมทำก้อนเชื้อเห็ดเนี่ยเราต้องหมักขี้เลื่อยไว้ก่อนอย่างต่ำนะครับ 7-10 วัน โดยใช้นะครับ จุลินทรีย์ก็คือ EM นะครับ โดยน้ำนี่ครับตรงนี้น้ำ 80 ลิตรนะครับ เราจะใช้ EM ก็คือ ฝาหนึ่งนะครับ 5 cc นะครับ ฝาหนึ่งนี่คือ 5 cc กับน้ำ 80 ลิตร เราก็ใช้ประมาณ 15 cc นะครับ ในส่วนก็คือหรือ 3 ฝานะครับ 3 ฝา เพื่อจะเอาไป ลดกองขี้เลื่อยนะครับ กองขี้เลื่อยท่านเห็นอยู่นี้ครับ มีทั้งหมดนะครับ 5 ตัน นะครับ เมื่อเรา EM เสร็จแล้วนะครับ อีกสูตรอาหารอีกสูตรหนึ่งที่สามารถทำให้ เป็นอาหารเห็ดดีนะครับ นั่นคือซีโก นะครับ ซีโกเราก็ เป็นนะครับ ปุ๋ยจุลินทรีย์เหมือนกันนะครับ ที่ทำมาจากพวกอาหารทะเลนะครับ เราก็ใส่ไปอีกนะครับ ฝาหนึ่งก็คือนะครับ5 cc ใส่ทั้งหมด 3 ฝาเหมือนกัน นะครับ 3 ฝา นะครับ 3 ฝาเหมือนกัน นะครับ
เห็ด ว้าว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 เห็ด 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 ว้าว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 เห็ดไม่ใช่เป็ดมันเดินไม่ได้ หมวกเห็ดใบใหญ่กางออกไปเมื่อมันโต เห็ดมีมากมายหน้าตาก็คล้ายกัน เห็ดมีมากมายหน้าตาก็คล้ายกัน ขยายเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ด้วย
ตอนนี้เราก็จะใส่ปูนขาวนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันพวกเชื้อโรคเชื้อราแมลงนะครับ ใส่ปูนขาวเข้าไปอัตราส่วนนะครับ ก็คือ 5 ตันนะครับ ก็ใส่ประมาณ 50 กิโลนะครับ
เห็ด ว้าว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 เห็ด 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 ว้าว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 เห็ดไม่ใช่เป็ดมันเดินไม่ได้ หมวกเห็ดใบใหญ่กางออกไปเมื่อมันโต เห็ดมีมากมายหน้าตาก็คล้ายกัน เห็ดมีมากมายหน้าตาก็คล้ายกัน ขยายเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ด้วยสปอร์ชอบความชื้นและเย็นเห็ดขึ้นง่ายโตไว แต่รู้หรือไม่เห็ดเป็นพวกเดียวกับรา เห็ดกินได้อร่อยแต่ไม่ใช่ทุกเห็ด เห็ดกินได้อร่อยแต่ไม่ใช่ทุกเห็ด เห็ดพิษกินแล้วอาจมึนเมาหรือถึงตาย เห็ดฟางเห็ดนางฟ้า เห็ดป่า หรือว่าเห็ดโคนเห็ดเพาะ เห็ดลิ้นจือ เห็ดเป๋าฮื้อ หรือเห็ดเข็มทอง เห็ดขอน เห็ดหูหนู เห็ดกระดุม หรือจะเป็นเห็ดหอยังมีเห็ดอีกมากมายขอบอก แล้วเธอละชอบกินเห็ดอะไร ว้าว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 เห็ด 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 ว้าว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 เห็ด เห็ด ว้าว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 เห็ด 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 ว้าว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 เห็ดไม่ใช่เป็ดมันเดินไม่ได้ หมวกเห็ดใบใหญ่กางออกไปเมื่อมันโต เห็ดมีมากมายหน้าตาก็คล้ายกัน เห็ดมีมากมายหน้าตาก็คล้ายกัน ขยายเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ด้วยสปอร์ชอบความชื้นและเย็นเห็ดขึ้นง่ายโตไว แต่รู้หรือไม่เห็ดเป็นพวกเดียวกับรา เห็ดกินได้อร่อยแต่ไม่ใช่ทุกเห็ด เห็ดกินได้อร่อยแต่ไม่ใช่ทุกเห็ด เห็ดพิษกินแล้วอาจมึนเมาหรือถึงตาย เห็ดฟางเห็ดนางฟ้า เห็ดป่า หรือว่าเห็ดโคน เห็ดเพาะ เห็ดลิ้นจือ เห็ดเป๋าฮื้อ หรือเห็ดเข็มทอง เห็ดขอน เห็ดหูหนู เห็ดกระดุม หรือจะเป็นเห็ดหอยังมีเห็ดอีกมากมายขอบอก แล้วเธอละชอบกินเห็ดอะ ไร ว้าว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 เห็ด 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 ว้าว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 